เดี๋ยวให้น้องเขาแบบแหวกให้น้องว่ามันเป็นยังไง คราวที่แล้วมันจะเป็นแบบหนังอ่อนๆ มิไม่เห็นนะ แต่แต่แบบกล้องน่าจะเห็นว่าผมมันขึ้นเนาะ ครั้งที่สองที่มากระตุ้นหนังศีรษะ แล้วก็ผมที่ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ คราวที่แล้ว
เป็นแบบนี้ค่ะ วงๆเลยก็มาตรวจเจอที่นี่แหละค่ะ
มาดูคราวนี้
ใจชื้นขึ้นมาเลย ผมขึ้นมาแล้ว
ดีเลยใช่ไหมคะ
เออมีว่ามันมาแล้วแบบเห็นผลแบบนี้มันใจชื้นใจฟูนะคะ มาที่เนี่ยเหมือนมาเจอหมอ แล้วก็มากระตุ้นใหญ่สักเดือนนึงครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็กลับไปดูแลตัวเองที่บ้าน แล้วผลลัพธ์ที่ได้อะอย่างที่ทุกคนเห็นเลย คือผมมันขึ้นจริงค่ะ
เครื่อง แอล อี ดี ฉายแสงค่ะ ฉายแสงเสร็จแล้วนะคะวันนี้ ค่ะ นี่คือแบบแค่เป่าแห้งเฉยๆ ผมก็ดูแบบดูหนาดูมีวอลลุ่มแล้วปะ วันนี้ไม่ต้องสระเซ็ตลอนใดๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนและ เดี๋ยวจะกลับบ้านเลยนะคะ
สุดท้ายไปป้ายยาสาวสวยท่านหนึ่งมาทำตามแล้วเขามาจริงเธอพี่แพร ใครอยากดูผลลัพธ์หลายๆคนไปติดตามใน ไอ จี พี่แพรได้ค่ะ